ลองจินตนาการดูนะครับ ถ้าฟันของคุณสามารถเล่าเรื่องได้ มันจะบอกอะไรเราบ้าง แค่ฟันซี่เดียวอาจเก็บความลับของชีวิตคุณไว้ทั้งหมด ตั้งแต่อาหารที่คุณกิน เครื่องดื่มที่คุณดื่ม ไปจนถึงนิสัยแปลกๆที่คุณทำทุกวัน แล้วถ้าเป็นฟันของคนที่ตายไปแล้ว สี่พัน ปีล่ะ ฟันนั้นจะเล่าเรื่องอะไรได้บ้าง สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เสียงเรียกแห่งการผจญภัย เรื่องนี้ไม่ใช่แค่จินตนาการ มันเกิดขึ้นจริงในประเทศไทยที่จังหวัดสุพรรณบุรี เมื่อนักโบราณคดีค้นพบความลับที่ซ่อนอยู่ในฟันของผู้หญิงคนหนึ่ง ผู้หญิงที่ตายเป็นนานจนกระดูกกลายเป็นฟอสซิล แต่ฟันของเธอยังเก็บความลับอันน่าทึ่งไว้ได้ และความลับนั้นกำลังจะเปลี่ยนความเข้าใจของเราเกี่ยวกับคนไทยโบราณไปตลอดกาล เริ่มต้นจากนาข้าว ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ที่จังหวัดสุพรรณบุรี ในทุ่งนาข้าวธรรมดาธรรมดา แถวอำเภอเมือง กรมศิลปากรกำลังขุดค้นแหล่งโบราณคดีแห่งหนึ่ง ชื่อว่าหนองราชวัตร ที่นี่ไม่ใช่แหล่งโบราณคดีที่ดังอย่างสุโขทัยหรืออยุธยา ไม่มีปรางโบราณ ไม่มีพระพุทธรูปทอง แค่ทุ่งนาราบเรียบที่มีความลับซ่อนอยู่ใต้ดิน นักโบราณคดีขุดลึกลงไป แล้วก็เจอโครงกระดูกมนุษย์ โครงแล้วโครงเล่า จนรวมกันได้ หนึ่งร้อยห้าสิบหก โครง ฝังอยู่ใต้ดินมากกว่า สี่พัน ปีด้วยกัน ด้วยกันกับโครงกระดูกยังมีของใช้ติดตัว กำไลหิน เครื่องปั้นดินเผา เครื่องมือหิน บอกเล่าเรื่องราวของคนกลุ่มหนึ่งที่เคยอยู่ตรงนี้ในยุคสำริด คนที่รู้จักปลูกข้าว ทำเครื่องมือ และมีวิถีชีวิตที่ไม่ต่างจากชาวนาไทยในปัจจุบันมากนัก แต่นั่นก็เป็นแค่สิ่งที่นักโบราณคดีรู้ในตอนนั้น สิ่งที่พวกเขายังไม่รู้คือ ฟันของคนเหล่านี้ซ่อนความลับที่จะต้องรออีก ยี่สิบ กว่าปีกว่าจะถูกเปิดเผย กระโดดมาที่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดรปิยวิทย์ มุ่นคำ นักโบราณคดีจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ กำลังมองหาวิธีใหม่ในการศึกษาอดีต เขาไม่พอใจกับการแค่ดูโครงกระดูก ดูเครื่องปั้นดินเผา หรือนับอายุด้วยคาร์บอน เขาอยากรู้ว่าคนโบราณเหล่านั้น พวกเขาทำอะไรในชีวิตประจำวัน พวกเขากินอะไร มีนิสัยอะไรบ้าง และที่สำคัญ พวกเขามีวิถีทางวัฒนธรรมอย่างไร คำตอบอยู่ในฟัน หรือจะพูดให้ชัดกว่านั้น อยู่ในหินปูนที่เกาะติดฟัน เวลาเราไม่แปรงฟัน หินปูนจะค่อยๆสะสมบนฟัน กลายเป็นชั้นแข็งๆ หมอฟันเรียกมันว่า คราบหินปูน ภาษาอังกฤษเรียก dental calculus ชั้นหินปูนนี้เหมือนแคปซูลเวลา มันเก็บทุกอย่างที่เราเคยกิน เคยเคี้ยว รวมถึงสารเคมีต่างๆ ที่ติดค้างในปาก และที่สำคัญ หินปูนนี้ไม่ผุพัง มันอยู่ได้นานหลายพันปี ดรปิยวิทย์เลยนึกว่า ถ้าเราสามารถวิเคราะห์หินปูนบนฟันคนโบราณได้ เราก็จะรู้ว่าเขากินอะไร เคี้ยวอะไร แม้กระทั่งใช้พืชอะไรในชีวิตประจำวัน เขาเลยนำทีมนักวิจัยจากอเมริกาและออสเตรเลีย กลับมาที่หนองราชวัตรเพื่อเก็บตัวอย่างฟันของคนที่ตายไปแล้ว สี่พัน ปี ฟันที่ไม่ธรรมดา ทีมวิจัยเก็บตัวอย่างหินปูนจากฟันของคนโบราณ หก คน รวม สามสิบหก ตัวอย่าง พวกเขาระมัดระวังมาก ขูดเอาหินปูนออกมาแค่นิดเดียว น้ำหนักแค่ ห้า มิลลิกรัม เบาจนแทบจะไม่รู้สึก แล้วก็นำไปวิเคราะห์ในห้องแลบด้วยเครื่องมือที่ทันสมัยมาก เรียกว่า Liquid Chromatography Mass Spectroscopy หรือ แอล ซี เอส มันสามารถตรวจหาสารเคมีเล็กๆ ที่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่าได้ แต่ก่อนที่จะวิเคราะห์ฟันจริง ทีมวิจัยต้องทำการทดสอบก่อน พวกเขาต้องรู้ว่าถ้าคนโบราณเคี้ยวหมาก สารเคมีอะไรจะเหลืออยู่ ดรปิยวิทย์เลยทำอะไรที่ฟังดูแปลกนิดหน่อย เขาลองเคี้ยวหมากด้วยตัวเอง ไม่ใช่แค่เคี้ยว แต่พวกเขาพยายามจำลองวิธีเคี้ยวแบบโบราณให้เหมือนที่สุด หมากพลู ใบพลู หินปูนสีชมพู แล้วก็บดให้ละเอียดด้วยน้ำลาย เพื่อดูว่าจะเกิดสารเคมีอะไรบ้าง แล้วพวกเขาก็นำไปวิเคราะห์เพื่อเป็นมาตรฐานในการเทียบ เมื่อทุกอย่างพร้อมก็ถึงเวลาวิเคราะห์ฟันจริง ผลลัพธ์ที่น่าทึ่ง ในฟันของคนโบราณ หก คน ส่วนใหญ่ไม่มีอะไรผิดปกติ แต่ฟันของคนหนึ่งแตกต่าง เธอคือเบอร์เรียล สิบเอ็ด ผู้หญิงคนหนึ่งที่ถูกฝังไว้ พร้อมกับกำไลหิน สองสาม ชิ้น ไม่มีอะไรบอกว่าเธอเป็นคนสำคัญ หรือมีฐานะสูง แค่ผู้หญิงธรรมดาคนหนึ่งในชุมชน แต่ในฟันกรามของเธอ ทีมวิจัยพบสารเคมี สอง ตัว ชื่ออะเรโคลีน และอะเรคาได สารเหล่านี้พบได้เฉพาะในหมากพลูเท่านั้น นั่นหมายความว่าผู้หญิงคนนี้เคี้ยวหมาก และเคี้ยวบ่อยพอที่สารเคมีจะซึมเข้าไปในหินปูนบนฟัน สะสมอยู่ที่นั่นจนกลายเป็นหลักฐานที่ตรวจพบได้แม้ผ่านมา สี่พัน ปี นี่คือหลักฐานทางชีวโมเลกุลที่เก่าแก่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ บอกเราว่าคนไทยในยุคสำริดเคี้ยวหมากมาตั้งแต่ สี่พัน ปีแล้ว ทำไมต้องเคี้ยวหมาก คำถามต่อมาคือ ทำไม ทำไมคนโบราณถึงเคี้ยวหมาก หมากพลูหรือที่เราเรียกว่าเบเทลนัทมาจากต้นหมาก ชื่อวิทยาศาสตร์อาเรคาคาเท เป็นต้นไม้ที่ขึ้นอยู่ทั่วเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ วิธีเคี้ยวแบบไทยโบราณ ใช้หมาก ใบพลู และหินปูนแดง บดให้ละเอียดแล้วเคี้ยว มันจะให้รสชาติแปลกๆ หวาน เผ็ด ขม และเค็มปนกัน แล้วน้ำลายจะกลายเป็นสีแดงสด แต่คนโบราณไม่ได้เคี้ยวเพราะอร่อย พวกเขาเคี้ยวเพราะมันทำให้รู้สึกดี หมากมีสารที่กระตุ้นระบบประสาททำให้รู้สึกตื่นตัว แข็งแรง มีพลัง และผ่อนคลายในเวลาเดียวกัน เหมือนกาแฟในยุคสมัยใหม่ แต่ให้ความรู้สึกที่นุ่มนวลกว่า และที่สำคัญการเคี้ยวหมากไม่ใช่แค่เรื่องของความรู้สึก มันคือวัฒนธรรม
มากกว่าที่คุณคิด ในสังคมโบราณของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ หมากมีบทบาทสำคัญมาก มันไม่ใช่แค่สิ่งที่เคี้ยวเล่นๆ แต่มันคือส่วนหนึ่งของชีวิต เมื่อแขกมาเยี่ยมบ้าน สิ่งแรกที่ต้องทำคือเชิญเคี้ยวหมาก เหมือนเรานำชาหรือกาแฟมาเลี้ยงแขกในปัจจุบัน เมื่อมีงานแต่งงาน หมากคือของขวัญที่ขาดไม่ได้ ในเวียดนาม พวกเขามีสำนวนว่าเรื่องหมากพลู ซึ่งหมายถึงเรื่องแต่งงานเลย หมากกับใบพลูเป็นสัญลักษณ์ของความรัก ความภักดี เมื่อมีพิธีกรรมทางศาสนา หมากถูกนำมาบูชาเทพเจ้า บูชาผีบรรพบุรุษ โดยเฉพาะในพิธีการเกษตร คนโบราณเชื่อว่าหมากจะช่วยให้ข้าวงอกงาม ผลผลิตดี และที่น่าสนใจมาก ฟันดำถือเป็นความสวยงาม ใช่ครับ คนโบราณเชื่อว่าฟันดำสนิทคือคนสวย คนงาม การที่ฟันดำจากการเคี้ยวหมาก แสดงว่าคุณเป็นผู้ใหญ่แล้ว เหมือนรอยสักในบางวัฒนธรรม เป็นสัญลักษณ์ของการเป็นผู้ใหญ่ ดรปิยวิทย์บอกว่า เขายังจำได้ว่าตอนเป็นเด็ก ปู่ย่าตายายของเขาชอบเคี้ยวหมาก นั่งเคี้ยวพร้อมกับคุยกับเพื่อนฝูง มันเป็นกิจกรรมที่สร้างความผูกพัน เหมือนการนั่งจิบกาแฟคุยกันในยุคปัจจุบัน สิ่งที่การค้นพบนี้บอกเรา การค้นพบหมากในฟันของผู้หญิงที่หนองราชวัตรบอกเราหลายอย่าง หนึ่ง วัฒนธรรมการเคี้ยวหมากของไทยมีมานานมาก ไม่ใช่แค่ไม่กี่ร้อยปี แต่มานานถึง สี่พัน ปีก่อนสมัยสุโขทัยเสียอีก สอง คนไทยโบราณรู้จักใช้พืชที่มีสรรพคุณพิเศษ พวกเขาไม่ได้แค่หาของกิน แต่พวกเขารู้จักพืชที่ช่วยให้รู้สึกดี พืชที่มีความหมายทางวัฒนธรรม สาม วิถีชีวิตของคนโบราณไม่ได้แตกต่างจากเราขนาดที่คิด พวกเขาก็มีสังคม มีวัฒนธรรม มีประเพณี เหมือนเราในปัจจุบัน และ สี่ เทคโนโลยีใหม่ทำให้เราเห็นสิ่งที่มองไม่เห็น ก่อนหน้านี้นักโบราณคดีต้องพึ่งสิ่งที่เห็นด้วยตา โครงกระดูก เครื่องมือหิน เครื่องปั้นดินเผา แต่ตอนนี้เราสามารถมองเห็นสิ่งที่ซ่อนอยู่ในระดับโมเลกุล เราเห็นสารเคมีที่ตกค้างมา สี่พัน ปี ดรแชนนอน ทัชชิงแฮม นักมนุษยวิทยาจากสถาบันวิทยาศาสตร์แคลิฟอร์เนีย ผู้ร่วมงานวิจัยบอกว่า เราพัฒนาวิธีที่ทำให้สิ่งที่มองไม่เห็นกลายเป็นมองเห็นได้ เปิดเผยพฤติกรรมและวัฒนธรรมที่หายไปนาน สี่พัน ปี หมากในปัจจุบัน น่าเสียดายที่วันนี้วัฒนธรรมการเคี้ยวหมากในไทยเกือบจะหายไปแล้ว ตั้งแต่สมัยจอมพลป.พิบูลสงคราม ในช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้า ร้อยสี่สิบ รัฐบาลเริ่มรณรงค์ให้คนเลิกเคี้ยวหมาก เพราะเหตุผลหลายอย่าง หนึ่ง คือสุขภาพ หมากมีความเสี่ยงทำให้เกิดมะเร็งในช่องปาก อีกเหตุผลคือการปรับตัวสู่วัฒนธรรมตะวันตก รัฐบาลต้องการให้ไทยดูทันสมัย ดูเป็นสากล ผลก็คือคนในเมืองเลิกเคี้ยวหมากไปเกือบหมด ยังเหลือแค่คนในชนบทบางท้องที่ที่ยังรักษาประเพณีนี้ไว้ และที่น่าเสียดายมากคือ เมื่อคนเลิกเคี้ยวหมาก งานวิจัยส่วนใหญ่ก็เน้นไปที่ผลเสียของหมาก แทบไม่มีใครพูดถึงคุณค่าทางวัฒนธรรมเลย ดร.ปิยวิทย์บอกว่า หมากไม่ใช่แค่ยาเสพติด มันคือมรดกทางวัฒนธรรม มันคือความรู้ที่สืบทอดมาหลายพันปี มันคือส่วนหนึ่งของเอกลักษณ์ของเรา เขาหวังว่าการค้นพบครั้งนี้จะทำให้คนเห็นหมากในมุมมองใหม่ ไม่ใช่แค่มองว่ามันเป็นอันตราย แต่เข้าใจว่ามันมีความหมายทางประวัติศาสตร์และวัฒนธรรม และมากกว่าแค่ฟัน การค้นพบครั้งนี้ไม่ได้จบแค่นี้ ยังมีโครงกระดูกอีก หนึ่งร้อยห้าสิบ โครงที่หนองราชวัตรรอการศึกษา ทีมวิจัยอยากรู้ว่าคนอื่นๆเคี้ยวหมากด้วยไหม หรือเฉพาะบางคนบางกลุ่มเท่านั้น พวกเขายังอยากนำเทคนิคนี้ไปใช้กับแหล่งโบราณคดีอื่นๆในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เพื่อเข้าใจภาพรวมของวัฒนธรรม และที่สำคัญเทคนิคนี้สามารถใช้หาสิ่งอื่นได้ด้วย ไม่ใช่แค่หมาก แต่อาจจะเป็นพืชสมุนไพร พืชที่ใช้รักษาโรค หรือแม้กระทั่งอาหารที่คนโบราณกิน ฟันเล็กๆซี่หนึ่ง กลายเป็นหน้าต่างที่ทำให้เรามองเห็นอดีตได้ชัดเจนขึ้น สี่พัน ปีก่อน ที่หนองราชวัตรจังหวัดสุพรรณบุรี ผู้หญิงคนหนึ่งนั่งเคี้ยวหมากอยู่ริมทุ่งนา อาจจะหลังจากทำงานหนัก อาจจะขณะคุยกับเพื่อนบ้าน หรืออาจจะก่อนเข้าร่วมพิธีกรรมทางศาสนา เธอไม่รู้หรอกว่าการเคี้ยวหมากธรรมดาธรรมดาของเธอในวันนั้น จะกลายเป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่สำคัญที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เธอไม่รู้ว่าฟันของเธอจะเก็บความลับนั้นไว้นานถึง สี่พัน ปี รอให้นักวิทยาศาสตร์ในอนาคตมาค้นพบ และเธอคงไม่คิดฝันว่าการเคี้ยวหมากครั้งนั้นจะกลายเป็นสะพานเชื่อมระหว่างอดีตกับปัจจุบัน บอกเล่าเรื่องราวของเธอ ของชุมชนเธอ ของวัฒนธรรมไทยที่มีมาช้านาน บทเรียนจากฟันโบราณ เรื่องราวของผู้หญิงคนนี้สอนเราหลายอย่าง มันบอกเราว่าประวัติศาสตร์ไม่ได้อยู่แค่ในตำรา ไม่ได้อยู่แค่ในพระราชวัง ไม่ได้อยู่แค่ในโบราณสถานใหญ่โต มันอยู่ในทุกที่ แม้กระทั่งในฟันเล็กๆของคนธรรมดาคนหนึ่ง มันบอกเราว่าวัฒนธรรมของเรามีรากฐานลึกกว่าที่คิด สิ่งที่เราทำวันนี้อาจจะเป็นสิ่งที่บรรพบุรุษของเราทำมานับพันปี เราเป็นส่วนหนึ่งของสายธารยาวนานของประวัติศาสตร์ และมันบอกเราว่ายังมีอีกมากที่เรายังไม่รู้ ยังมีความลับอีกนับไม่ถ้วนที่ซ่อนอยู่ใต้ดิน รออยู่ให้เราค้นพบ นักโบราณคดีกำลังเปิดศักราชใหม่ของการค้นคว้าอดีต ไม่ใช่แค่ขุดหาโครงกระดูกและเครื่องปั้นดินเผา แต่มองลึกเข้าไปในระดับโมเลกุล มองเห็นสิ่งที่ตาเปล่ามองไม่เห็น อ่านเรื่องราวที่ซ่อนอยู่ในสิ่งเล็กน้อยที่สุด แล้วใครจะรู้ล่ะ อาจจะในอนาคต นักวิทยาศาสตร์จะหาวิธีอ่านเรื่องราวจากฟันของเราได้ พวกเขาจะรู้ว่าเรากินอะไร ทำอะไร มีนิสัยอย่างไร และพวกเขาอาจจะมองย้อนกลับมา แล้วเล่าเรื่องของเราให้คนในอนาคตฟัง เหมือนที่เราเล่าเรื่องของผู้หญิงคนนั้นที่หนองราชวัตรในวันนี้